สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำการใช้โปรแกรม Click to Win กันนะครับสำหรับคนที่สนใจเชิญรับฟังรับชมกันได้เลยครับ ขั้นตอนการเข้าโปรแกรมนะครับให้อันดับแรกให้เราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา แล้วก็ค้นหาใน Google ว่า Click to Win แล้วก็คลิกเข้าที่เว็บไซต์ของ Click to Win แล้วก็ใส่อีเมลและรหัสผ่าน กดเข้าสู่ระบบ แล้วก็คลิกคำว่า Streaming นะครับ เมื่อเรากด Streaming แล้วนี่คือหน้าตาของตลาดหุ้นของโปรแกรม Click to Win นะครับ ถ้าเราสนใจหุ้นตัวไหนให้เรากดที่คำว่า Add แล้วก็พิมพ์หาหุ้นที่เราสนใจและคลิกหุ้นที่ต้องการ หลังจากนั้นหุ้นจะเข้าไปอยู่ใน list หุ้นของเราที่เราค้นหา คำสั่งซื้อเมื่อเราสนใจตัวไหนให้เรากดคลิกที่ Buy แล้วก็ใส่ชื่อหุ้นที่เราสนใจ ใส่จำนวนหุ้นที่เราต้องการที่จะซื้อ แล้วก็ใส่ราคาหุ้นที่ปรากฏให้ในตอนนั้น แล้วก็ใส่รหัสของทางโปรแกรม ศูนย์หก ตัว แล้วก็กด Buy เพื่อยืนยันอีกครั้ง แล้วหลังจากนั้นเราก็รอให้มันแมทเพื่อที่จะให้ซื้อหุ้นสำเร็จ
คำสั่งขาย การขาย เลือกหุ้นตัวที่สนใจขายและคลิกที่ Sell ค้นหาหุ้นตัวที่ต้องการขาย ใส่จำนวนหุ้นที่ต้องการขาย และใส่ราคาหุ้นที่จะขาย โดยดูราคาขายที่ Offer ต่อไปให้ใส่รหัส ศูนย์หก ตัวของทางโปรแกรมที่กำหนดให้ใช้ จากนั้นกดขายหุ้นเมื่อเราต้องการขาย รอหุ้นที่ต้องการขายให้แมทช์ ก็จะถือได้ว่าทำการขายหุ้นสำเร็จแล้วค่ะ
วิธียกเลิกคำสั่งซื้อ Cancel ซี เอ็กซ์ คลิกที่ Cancel จากนั้นกรอกรหัสผ่าน ศูนย์หก ตัว ของโปรแกรม Click to Win กด Confirm เพื่อยืนยันการยกเลิกหุ้นนั้น สี่ สถานะในการซื้อหุ้น หนึ่ง Queuing รอคิวเพื่อให้หุ้นแมตช์ สอง Match หุ้นแมตช์แล้ว สาม Pending ตลาดปิดไม่สามารถซื้อได้ ต้องรอตลาดเปิด สี่ Cancel ยกเลิกการดำเนินการซื้อหรือขาย
พอร์ตโฟลิโอ แสดงพอร์ตการลงทุน โดยที่หน้านี้จะแสดงสัดส่วนการถือหุ้นของแต่ละตัว และแสดงกำไรที่จะเกิดขึ้นในช่วงที่เราถือหุ้น รวมถึงกำไรทั้งหมดที่ได้จากการขายหุ้นด้วยค่ะ
สัญลักษณ์ที่สำคัญในการซื้อหุ้น Click to Win หนึ่ง Last ราคาตลาดล่าสุด สอง Bid ราคาเสนอซื้อ สาม Offer ราคาเสนอขาย สี่ Close ตลาดปิดของวันทำการก่อนหน้า เทคนิคในการซื้อขายมีทั้งหมด สอง เทคนิค หนึ่ง ปัจจัยพื้นฐาน ให้ดูที่งบการเงินของหุ้นที่เราสนใจ และเริ่มดูที่สินทรัพย์รวม ต้องมีการเพิ่มขึ้นในทุกๆปี และหนี้สินต้องลดลง และกำไรสุทธิต้องเพิ่มขึ้นด้วย และอีกตัวที่ต้องดูคือ พี อี ถ้า พี อี ลดน้อยลงจึงจะน่าลงทุนค่ะ สอง ปัจจัยเทคนิค เลือกดูที่โปรแกรม Xpen โดยใช้เครื่องมือทั้ง สาม อย่างคือ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ และ เอส เอส ที โอ ในการวิเคราะห์หุ้นตัวที่เราสนใจ และดูแนวโน้มว่าไปในทิศทางไหน ถ้า สอง ใน สาม กราฟมีเส้นตัดกัน และมีแนวโน้มว่ากำลังจะขึ้น เราควรที่จะซื้อ ส่วนถ้าเส้นตัดกันแล้วหัวเริ่มที่จะตก ควรที่จะเริ่มขายได้แล้วค่ะ